กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมคงได้รับความรู้ไปมากมายใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปฟังความคิดเห็นของนักเรียนกันค่ะว่า เขาได้รับความรู้อะไรไปบ้างในช่วงนอกห้องลองเรียนค่ะ
โทรศัพท์เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราติดต่อธุระกันได้ และทำให้เรารู้ว่าการเกิดโทรศัพท์เนี่ยมายังไง ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทางบ้านที่อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ขอให้มามันสนุกมากเลยครับ
โทรศัพท์สมัยนี้ทั้งเล่นได้หลายอย่างไม่ใช่แค่โทร เช่นการเล่นวิดีโอ การเล่นเน็ต การเล่นเฟซ การเล่นไลน์ต่างๆครับทำให้เราสะดวกต่อการสนทนามากขึ้นครับ คนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอให้มาที่นี่ครับ ได้ความรู้จริงๆครับ
วันนี้ท่านผู้ชมคงได้รับความรู้ไปมากมายเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าน้ำเพชรจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามใน Inside NSM นะคะ สวัสดีค่ะ